วันนี้ขอเสนอเมนูสายบัวแดงเชื่อมแห้งค่ะ
อันนี้คือสายบัวนะคะ สายบัวแดงตามคลองเราเนี่ยค่ะ ที่เราแช่น้ำปูนใสไว้ อันนี้น่าจะขั้นต่ำเกิน2ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ แข็งมากต้องบอกเลย เพราะเราต้องการให้เขาแข็งนะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำขนมแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า นี่นะคะ ดูความแข็งของเขา เนี่ยค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ได้กลิ่นน้ำตาลหอมขึ้นมานะคะ ขอใส่ใบเตยเพิ่ม หลังจากที่เย็นตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฟิลเหมือนฟักเชื่อมแห้งเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ น่าทานอยู่นะ ถ้าไม่นับเรื่องของสีของตัวสายบัวนะคะ พอดีสายบัวของบ้านแม่น้องเนี่ยไม่ออกแดงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ฟิลเหมือนกับฟักเชื่อมแห้งนะคะ หอมน้ำตาลทรายแดงนะ แล้วก็มีกลิ่นใบเตยจางๆ ไม่ได้กลิ่นของตัวสายบัวเลยนะคะ เพราะว่าตัวของน้ำตาลกับตัวของใบเตยเนี่ยกบหมดนะ กรอบนอกนะคะ นุ่มข้างใน ฟิลก็คล้ายๆกับทานฟักเชื่อมแห้งอะค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องการทานนะ น้องการยังไม่เคยลองเหมือนกัน เด็กมักไม่โกหก เดี๋ยวชิ้นนี้ให้น้องการลองทาน ใกล้ๆ กรอบไหม
กรอบ
ข้างในเป็นไง
นุ่ม
กัดอีกที ถือว่าได้ไหม
ได้
คุณต้องไม่คิดแน่ๆว่ามันคือสายบัวค่ะ สายบัวแดงบ้านเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดข้างในให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะว่าข้างนอกเขากรอบ ข้างในยังชุ่มฉ่ำน้ำ เป็นเมนูที่ทำแล้วอร่อยเกินความคาดหมายนะคะ ไม่คิดว่าจะทำได้ แล้วก็หลังบ้านเราเนี่ยน้ำท่วมค่ะ พอดีน้าก็เลยไปเก็บสายบัวมาให้นะคะ ก็เลยได้ลองทำทานดูค่ะ